เริ่มทายตอนพลาดว่างั้นเนาะ
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายเนาะ สำบายดี นี่แหละครับมื้อนี้ พาประธานทีมงานอีสานพาแซ่บเนาะกับสมาชิกย่าเนาะเพิ่นมาเบิ่ง อ่าไร่เบิ่งสวนเนาะเพิ่นว่าโอ้ ก็คือปลูกหยังไปหลายอย่างแล้ว แต่ว่าน้ำบ่มีใช้แล่นไปเอาน้ำสวนอื่นมันบ่ได้ว่าซั่นเด้เพิ่นก็เลย มาติดตั้งเนาะครับ เป็นบาดาลซิ่งว่าซั่นเด้เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดได้สบายว่าซั่นเด้นี่ครับ นี่แหละครับเพิ่นกำลัง ติดตั้งเนาะท่อ ก็ระดับน้ำลงไปวัดได้เมื่อกี้ประมาณแปดเมตรเนาะ ระดับน้ำจากพื้นผิวข้างบน เพิ่นก็เลยเอา ท่อมาสี่เซน อ่ะเดี๋ยวเพิ่นกำลัง อ่า ประกอบอยู่เนาะครับ อันนี้ประกอบอิหยังครับเนี่ย
อันนี้เป็นฟอยล์สูบ
ตัว ไฟสูบติ
ฟอยล์สูบ สูบที่จะดึงน้ำขึ้นมานะครับ นี่เขาเฮ็ดเฮ็ดเป็นเช็ควาล์ว
อืม ครับ
เป็นหัวกะโหลกบ้านเฮาล่ะ ย้ำยับเข้าไป
ซื้อมาบ่ครับซื้อนำร้านทั่วไปบ่หรือว่าจั่งใด
ตัวนี้เป็นแผ่นแผ่น พี วี ซี ตัดออกจากท่อแล้วก็มาลนไฟตีให้แบน
โอ้
เฮ็ดให้แบน
โอ้
แล้วก็ตะวันจอ
แล้วก็มาเจาะแม่นบ่สว่านเจาะโอ้ handmade เบิด
ตัวนี้ที่เป็นตัวนี้ที่เป็นยางในรถ นะครับยางในรถพวกรถใหญ่นะครับ
อืม
รถสิบล้อ ก็มาจอ
ก็คือ ดี ไอ วาย เนาะ
แมนครับแมน
เฮ็ด เองด้วยมือเฮ็ดปรับตกแต่ง จากที่ว่าคันแม่นเราไปซื้อจากระบบนี้มันก็มีนะครับแต่ว่า มันก็อาจสิ แพงเนาะ ก็คือเป็นบาดาลเหล็กนั่นแหละครับแต่ว่าเรามาเฮ็ดเป็นแบบ เอ่อ ปรับประยุกต์ใช้งานเองโดยที่ว่า ต้นทุนอาจสิบ่เท่าของเราไปซื้อเนาะครับนำร้านค้า อาจสิสูตรมันอาจสิแตกต่างกันแหน่แต่ว่าก็ดึงน้ำได้แม่นบ่อ้าย
แต่ถ้าบ่แน่ใจนะครับ นี่ที่เขาเฮ็ดเนี่ย
อืม
ยังบ่แน่ใจนะพี่น้องเด้อว่าสิใช้ได้บ่นะครับ <laughs> เป็นบ่อแรกนะครับคันใช้ได้ก็ถือว่าความคิดของเขานี่ประสบความสำเร็จเนาะ
อืม อืม อืม
นี่เป็นบ่อแรก หรืออาจจะเป็นบ่อสุดท้ายก็ได้ถ้าเกิดน้ำบ่ขึ้นนะครับ เนาะ
<laughs> ว่าจั่งซั้นบ่
นี่เป็นบ่อแรกของให้ ง่ายประเสริฐนะครับ ประเสริฐไร่ประเสริฐสุขรวมธรรมนะครับ
โอ้โฮ
เป็นให้เป็นเบิกป่า
พู้นเด้อ พู้นเด้อนอนเต็นท์พู้นคุมื้อว่าซั้น
ใครอยากชมไร่ชมสวนชมธรรมชาติกะ
ครับ
เชิญได้ครับ กางเต็นท์นอนได้สบาย บ่มีค่าบริการเด้อพี่น้องเด้อนะครับอยากกินเหล้าอยากกินเบียร์กับเขาผลในบ้านสามัคคีนะครับ ไปซื้อมากินให้
บ่ บ่มีหยังจักอย่างเลยบ่เว้าอยู่นี่
บ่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 มีครับบ่มี มีแต่ใจ
เออก็คือเพิ่นสิบอกว่าคือมันเป็นธรรมชาติเนาะครับ แค่ว่าเรามีใจรักธรรมชาตินี่สามารถมาพักผ่อนอยู่นี่ได้ คือขนข้าวของสัมภาระหม้อปิกนิก คือฟืนมีหลายเนาะครับมันสามารถแบบก่อเตาแบบอยู่แบบสมัยเจ็ดสิบแปดสิบปีปู่ย่าตายายที่เราที่เพิ่นเคยอยู่มาเนาะครับบ่มีอำเครื่องอำนวยความสะดวกเนาะครับนี่ล่ะคือประธานเพิ่นพาอยู่มาแล้วล่ะอืมเพิ่นอยู่อยู่คุมื้อเพิ่นคุมื้อเพิ่นก็อยู่จั่งซั้นล่ะครับ <laughs> คุมื้อเพิ่นก็ยังอยู่จั่งซั้นอยู่บ่เด้อบ่อั่นทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นก็มีไฟฟ้าแล้วล่ะเออสะสะดวกสบาย อันมีแต่หม้องนี้แหละครับนี่โฮมสเตย์ของผมก็ยังอยู่คือเก่านี่นะอืมเอ้าอันนี้มาซอยจับซอยอยู่นี่ก็เป็นช่างยาเนาะช่างไฟฟ้าใหญ่เนาะครับ ผ่านงานนอกงานประเทศนอกมาแล้วครับนี่ หลายประเทศแล้วเนาะไต้หวันก็ไปมาแล้วช่างไฟฟ้าแบบระดับขึ้นเสาสูงๆหมดแล้วครับนี่
ล่าสุดนี่ตกงานอยู่
<laughs> บ่นะครับเพิ่นกำลังอั่นไอ้เฮ็ดไอ้นี่เนาะงานหลายอย่างเพิ่นอยู่อืมงานรับเหมาเดินสายไฟพู้นล่ะกำลังสูงๆพู้นล่ะครับ อันอยู่นำกันมีแต่ผู้คนโสดเด้อครับนี่ <laughs> คนพากย์นี่คนถามนี่เจ้าของช่องนี่ก็โสดเด้ออืมประธานทีมงานก็โสดครับ ประธานทีมงานอีสานพาแซ่บ
มันค่อยสิหมุนง่ายนะ
กับช่างไฟฟ้าใหญ่
มันหมุนยากกด
ก็โสด
แม่นว่ามี
หุ่นใหญ่ล่ำบึกเด้อช่างเลาหุ่นล่ำบึกสูง สูงล่ำนี่แหละครับ ผู้ใด
แม่นว่ามี
กำลังหาผู้นำครอบครัวเด้อมีแต่คนโสดเด้อครับอยู่นี่สามอ้ายอยู่นี่อืมมักไผชอบไผก็ <laughs> คอมเมนต์มาเด้อครับ
กดไลค์กดแชร์บ่
<laughs> นี่เด้อเพิ่นประกอบแล้วเด้อครับบัดนี้กำลังมัดเชือก มัดใส่เช็ควาล์วน้ำเนาะครับ หรือว่าหัวกะโหลกเนี่ยครับ หัวกะโหลกนี่ก็นิ้วครึ่งเนาะครับท่อเป็นท่อนิ้วครึ่งท่อท่อสี่เมตรสี่ท่อนก็สิบหกเมตร ระดับน้ำตอนนี้จากพื้นผิวลงไปแปดเมตรก็สองเท่านะครับยัดท่อลงไปสองเท่าตอนนี้เดือนจะเข้ามีนาแล้วยี่สิบสามกุมภาก็เข้าหน้าแล้งแล้วล่ะครับ น้ำอยู่แปดเมตรถ้ามันร้อนที่สุดมันก็คงบ่บ่น่าจะเกินสิบสองเมตรเนาะ นี่ครับ มัด มัดเชือกใส่ หัวกะโหลกเช็ควาล์วน้ำกันมัน ร่วงหลุด
เอา เอา ลองทดสอบเอาสปริงที่ว่าออก สปริงหัวกะโหลก
อ๋อ อันเจ้าเอาสปริงออกกันบ่เพราะว่า
นี่สปริง
มันหนักมันบ่
มันความคิดเขา น่าจะ ที่เขาสูบน้ำก็เป็นบาดาลมันบ่น่าจะมีกำลังที่จะดึงสปริงตัวนี้ให้เปิดได้
ครับ
ก็เลยถอดสปริงออกลองเบิ่งนะครับ
อืม
ลองเบิ่ง
ครับ ลองเบิ่งเนาะ
มันเป็นบ่อแรกนะครับเขาบ่มีประสบการณ์เนาะเขาต้อง
ลองผิดลองถูกกันได้ ครับ เป็นการอ่าเฮ็ดเทื่อแรกกันบ่นี่
แมนครับแมน
อ้าย อืม
ลง ลงลง
เอาแล้วเด้อบัดนี้เพิ่นสิเอาลงแล้วครับ เอา
ลงหลุมบ่ล่ะ
เอาซุเจ้าเอาเลย เออข้อย
โอ้ยบ่หลุมเทียด
ข้อย
เทียดบ่หลุม
เป็นตากล้องก็พอละ บ่ล้มบ่อ้าย
บ่หลุมหัวหน้า เรียกว่าบ่หลุม
<laughs> มันต้องเป็นท่อหกหุนตัวนี้เนาะ เอ้ยท่อสี่สี่นิ้วอันท่อลงมันค่อยสิหลุม
ต้อง ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
อันนี้มันต้องเป็นนิ้ว
ต้องเปลี่ยนเป็น
เอาแล้วนะครับ เกิดปัญหาแล้ว ขอปรึกษากันก่อนครับบัดนี้ เพราะว่ามันบ่หลวมแล้ว
ต้องรถ เอารถนิ้วมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นเช็คว่าทองเหลือง
อืม อืม เป็นเช็ควาล์วทองเหลืองแม่น เช็ควาล์วทองเหลืองเข้าได้สบายเลย แม่น เปลี่ยนหัวกะโหลก เปลี่ยนหัวกะโหลกแบบพลาสติก เป็นแบบทองเหลือง
น้อยน้อยน้อย
ถูกต้องเลย มันค่อยสิเข้าหลุมมันค่อยน้อยกว่านี้เนาะ อืม อ๋อ มัน นี่แหละครับเฮ็ดงานจริงหน้างานจริงมันก็สิมีปัญหา เอ่อ อยู่ได้ตลอดเนาะ
ก็คือบอกว่าบ่อแรกแล้วครับพี่น้อง
อ่า บ่อแรกเนาะครับ บ่อ
บ่อแรกบ่อแรกกับพิษแล้วครับหัวกะโหลกลงงอซีนิ้วบ่ได้
เป็นบ่อหนูทดลองเนาะครับ เพิ่นก็มาลองอยู่นี่แหละครับ <laughs>
ไปไปเขาไปเอา
อืม
อะไรมาเปลี่ยน
ครับ อ้าวบ่เป็นหยัง เป็น
ตันนี่ออก
ลองผิดลองถูกกันได้เนาะเป็นประสบการณ์
แต่ว่าไปใส่ ไปใส่อย่างอื่นได้อยู่
ครับ เป็นประสบการณ์ให้อ้ายชายเลา
ตัดออก
เลาอยากมาลองเฮ็ดต่อติด ติดตั้งเบิ่ง อืม อืม นี่เด้อพี่น้อง เมื่อกี้นี่เกือบได้วางมวยกันกับเอ่อประธานทีมงานเนาะ เรื่องนี่ล่ะไอ้เรื่องนี่ล่ะครับ เช็ควาล์วน้ำนี่ แบบเป็น พี วี ซี นี่ คือมันลงท่อบ่ได้เนาะครับ ท่อสี่นิ้วเรา ตัวนี้มันติดอยู่หม้องมุมขอบนี่เนาะ เราบ่ได้อ่านหม้องนี้เนาะว่ามันลงผ่านบ่ ก็เกือบได้วางมวยกันเมื่อกี้นี่
ได้เปลี่ยนครับ
ก็เลย ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเช็ควาล์วน้ำแบบทองเหลืองเนาะ
ราคาก็ต่างนะพี่น้องเด้อ
ราคาก็แพงกว่ากันเนาะอันนี้สามร้อย
สามร้อยยี่สิบบาทอันนั้นเท่าไหร่อันนั้น
อันนี้ร้อยสิบบาท
อันนั้นร้อยสิบบาท
แบบนี้ร้อยสิบบาทเนาะครับ
ร้อยสิบบาทก็คิดว่ามันจะลงทอซีนิ้วได้เนาะ
อืม บ่ได้เนาะ
มันมันมาติดนี่ครับติดมุมนี่ลงบ่ได้
อืม บ่ได้
จำเป็นต้อง
ก็เลยได้ถอด
ถอด เป็น ตัดออก ขึ้นเขาเจ้าก็บ่
สำเร็จถิ่มซื่อๆเนาะเขาเจ้าก็บ่รับแล้วครับเพราะว่ามันติดกาวไปแล้วมันถอดบ่ได้
ขึ้นกับบ่ให้ขึ้น ขึ้นกับบ่ให้ขึ้นครับ จำเป็นนะครับของพวกนี้เฮาผิดพลาดกันได้
อืม อืม เอาก็เป็นถือว่าเป็นประสบการณ์เนาะให้ไอ้ทิศเลา
เป็นอุทาหรณ์ครับเป็นอุทาหรณ์
อ่าเป็นอุทาหรณ์ว่าเฮ็ดหยังมันต้องได้
มัน
อ่านได้
ครับมันมันต้องผิดพลาดก่อนค่อยประสบความสำเร็จนี่ครับ
อืมต้องต้องได้คิดดีๆก่อนเออคันบ่ซั้นคือมันสิเปลือง เปลืองทรัพยากรทรัพย์
บ่เป็นหยังครับเปลือง
<laughs> หลายๆอย่างเนาะ
เปลืองว่าเป็นหยังครับเพราะว่าเฮาบ่ได้ลงทุนเฮาเป็น
เออ
แรง
เลาว่าบ่เป็นหยังว่าซั้นเพราะว่ามันหนักกระเป๋าผู้อื่นว่าซั้นข้อยนี่แหล้วอืม
อ่าเจ้าภาพก็สิ <laughs> ทำใจแรงหน่อย
<laughs> อ้าวกูบ่ได้จ่ายดอกติเออ
ตังค์ก็มีค่าแรงเนาะ
เอาเอาลงบัดนี้อืม
อ่ะลงแล้วพี่น้องมาเนี่ย
อันนั้นมาใหม่นั่นก็เป็นน้องแซมเนาะ
แต้มบกล้า
น้องแซม
อ่ะ
พอดี แก
ขึ้นแต้ม
มาทำธุระบ้านเนาะแกอยู่บ้านพู้นเด้อครับบ้านดงเย็นพู้นเนาะ
อ่ะ
เออ
ลงแล้วพี่น้องลงแล้วลงแล้ว
เป็นคนเป็นคนสองหมู่บ้านอืม
มันบ่ขึ้นกันจะได้รุ่นกันบัดนี้ละ
เอาเอาลงไปเรื่อยๆ
ได้บ่ได้ ถ้าบ่ขึ้นแล้วเฮาก็ฟ้าวหนีเฮา ขึ้นขึ้นเอาเจ้าของบ้าน
สิบหกเมตร ลงไปเรื่อยๆเราต้องผูกเชือกไว้เนาะกัน กันอุปกรณ์เราหลุดตกลงไป ในบ่อ นี่นะครับลงไปเรื่อยๆแล้วครับ
หน้าไป
ปื๊ด
มันจะสิโยกน้ำขึ้นมา
โยกน้ำมันเด้อครับโยกน้ำให้มันขึ้นมา อ่าจากท่อสี่นิ้วให้มันเข้ามาอยู่ในท่อนิ้วครึ่งเนาะ
มา เอาไปนั่งเว้าอยู่หานเจ้าภาพแม่มายกช่วยกันนี่แม่ โอ
<laughs> เอาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆคือผมบันทึกเด้
้
อืม มันเป็น เหตุการณ์ที่สำคัญนะครับในประวัติศาสตร์
มันคือเหม็นเด้อวะมึงตดผิด น้ำแม่คือเหม็นเด้อวะ
แล้วมันออกพี่
น้ำมึงไตคือเหม็นเด้อวะ
ข่อยสงสัยเจ้าน่ะตดน่ะ
อ๋อน้ำเหม็นเด้อวะ
อืมตดละเออ
ไปวางยากันเลยดิ
หาว่าน้องนุ่งตดโอ้ สำคัญเด้เจ้านี่
วางยากันเลยดิ
<laughs>
ไอ้
มาไปเรื่อยๆครับเบิ่งน้ำออกบ่นี่เอา
เอามือออกแม่
โอ้ออกแล้วเด้อครับ โอ้โห นี่นะครับน้ำแปดเมตรจากผิวดิน
เอามันยอง
เอาอีกเอาอีก
มันยองมึงดู
นี่ยังนี่
อันนี้ลูกสูบครับ
อ่านี่เป็นลูกสูบเนาะ
จะดึงขึ้น
ใส่ฟอยล์สูบน้ำ
ดึงขึ้นไม่ได้ตาย
คือเป็นท่อสี่หุนนะครับนี่ อันนี้คือเป็น เป็นโตสูบ โตสูบน้ำขึ้นมา
แน่นบ่
โอ้
โอ้ได้การมาเอามา
โอ้โห
ตอนต้องเตะแผ่น ต้องล็อกล็อกนี่ ต้องล็อก
เอา ดึงดูมึงดู โอ้ครับประสบความสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเลย เอาต้องเอาเอาเอา
นี่แหละเด้อพี่น้องอืมประสบการณ์ครั้งแรกครับ มีผิดพลาดกันได้เนาะ <laughs> เฮ็ดหยังอาทิตย์
อันเลี้ยงควายอยู่มั้ง
<laughs> สัวอีหลีเด้อบอกซื่อเด้ออืม
รู้สึกว่าใส่เขาสิตกนะครับ
เฮ็ด
ใส่ตกแน่นอนเลยลักษณะนี้
เฮ็ดใส่ร่วงลงไปจนก้นบ่อเลยไหมครับพี่น้อง อืมหัวกะโหลกอิหยังลงไปเบิดเลย เป็นชุดเชือกอีกนั่นนี่ก็กำลังแก้งานอยู่เนาะอืมใช้ความพยายามเพื่อที่จะเอาตะขอลงไปเกี่ยวเชือกดึงท่อขึ้นมาเนาะครับ จริงๆน้ำมันมันสิแล้วเนาะครับ มันแล้วแล้วเหลือแต่ว่าเรานี่แหละครับ คือเป็นงานแรกเนาะก็เลยเกิดความผิดพลาดอยู่หลายจุดเป็นประสบการณ์ที่ดีเนาะครับ อืม ประสบการณ์หาได้จากงานเจ้าของนี่แหละครับ บทเรียนที่ดี นี่เด้อพี่น้อง อืมมื้อนี้เป็นมื้อแก้งานเนาะท่อสามเส้นเนาะครับ พร้อมหัวกะโหลกสามร้อยยี่สิบบาท ตกลงไปอยู่ก้นบ่อแล้วเนาะครับสิบสองเมตรบัดนี้กู้จั่งใดก็บ่ได้เนาะครับลองแล้วเมื่อวานก็เกือบจะได้แล้ววะดึงขึ้นมาอีกห้าเมตรจะถึงมือเนาะแต่ว่ามันเลยน้ำแล้วน้ำบ่ได้อุ้มมันก็เลยหนักกลายเป็นว่าตะขอก็เลยรับแรงน้ำหนักหลายโพดมันก็เลยเฮ็ดให้อ่าข้อต่อที่ตะขอกออยู่น่ะขาดไปเลยเนาะครับก็เลยตกลงไปอีกมื้อนี้ลองแล้วนี่หย่อนเชือกหย่อนตะขอลงไปกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่หย่อนไปน่ะมีเหล็กนำเพื่อที่จะว่าเออให้มันเข้าไปในท่อเนาะท่อที่กำลังกู้เพื่อที่ว่าไปเกาะตะขอทางในกลายเป็นว่าเชือกก็ดึงบ่ขึ้นครับตอนนี้ <laughs> ดึงบ่ขึ้นทั้งเชือกทั้งอันท่อสามเส้นอยู่นั่นเบิดครับตอนนี้
รักแท้มักจะมีอุปสรรค
จักมันไปขัดอิหยังปวดหัวอืม
รักแท้มักจะมีอุปสรรคธรรมดา
ยอมแพ้ครับก็เลยต้องอ่ะต่อต่อใหม่คิดว่าเวลาติดซัมเมอร์โซลาร์เซลล์ซัมเมอร์นี่ปลายซัมเมอร์นี่หัวซัมเมอร์นี่คิดว่าจะไปค้างอยู่ปลายท่อสิบสองเมตรเนาะจากพื้นข้างล่างสุดเลยนี่ก็สิคิดว่าพอดีแหล้วครับก็บ่ต่ำก็บ่สูงเนาะคิดว่าอาจจะพอดีมันมันก็มีสูตรคำนวณอยู่นั่นล่ะแต่ว่าคิดว่ามันนี่ก็เอ้าลงไปได้อยู่ระดับน้ำจากพื้นพื้นดินนะครับลงไปตอนนี้ก็เกือบจะเข้าหน้าแล้งเนาะหน้าแล้งกันละพอน้ำอยู่แปดเมตรเอ่อลงไปอีกก็สี่สิบสามเมตรค่อยจะพ้อปลายท่อสามเมตรอะเนาะก็ประมาณน้ำอีหลีเนี่ยคือประมาณสามสิบเมตรได้อยู่ดอกอืมคิดว่าต่อซัมเมอร์ก็น่าจะบ่มีปัญหาหยังเนาะ วันนี้กันเนาะครับ กันล่วงลงไปอีกก็เลยมัดเชือก มัดแล้วก็ดึงมามัดได้หลายช่วงนะครับ เนี่ยรู้ถึงข้อผิดพลาดแล้วนะครับบัดนี้ก็ มัดตลอดเลยบัดนี้ มัดตลอดท่อสามเซนสิบสองเมตร นะครับมัดจนไปถึงปลาย ปัญหาคือ เราต้องกันผิดพลาดนะครับเอาย้อนท้องไปตรงอันดับแรกคือเฮ็ดยังไงอาทิตย์
มัดเชือกครับ
<laughs> นี่แหละครับประสบการณ์ครับ
มัดเชือกครับ
เฮ็ดให้เราเป็นมือ
ย้อนลงไปเที่ยวแรกอย่าลืม
อาชีพได้ อืม
มัดเชือกเป็นเด็ดขาดรอ
อันดับแรกเลยคือต้องมัดเชือกครับ
มัดเชือกให้หลักก่อน
อ่า
อันดับแรกเลย
ครับ เอาว่านี่ลู่ลงไป
เพราะว่ามันเป็นบอแรกของเขาเนาะบอต่อไปอาจก็คือที่บอมันผิดพลาดนะพี่น้อง
อืมเอาเอา ก็เป็นประสบการณ์เนาะครับครั้งแรกเนาะ อืม
กันไก่กูว่าว่างกันไก่ใส่วะ
ตัดสินใจเนาะครับ เลิกกู้ ก็คือปล่อยมันนอนอยู่ก้นบ่อไปเลยเพราะว่า ก็ต้นไม้ก็รอน้ำบ่ไหวเนาะครับฝนเบิด
ที่แรกเขาก็บอกว่าถ้าเขากู้เลือดให้นั่นนี่ก็กู้ได้นะครับเขาต้องมีความสามารถพอทำนี่น่าจะกู้ได้
ฝนเบิดได้สองมื้อแล้ว อืม ก็เลยใส่ความพยายามลองเบิ่ง
แต่ความพยายามสุดยอดแล้วแต่ยัง
ครับเมื่อ
มันก็มีโอกาสจะได้อยู่พี่น้องแต่ว่ามันถือว่าได้
ครับมันบ่ได้แล้วเราก็ต้องทำใจแล้วครับปล่อยถิ้ม ไว้ในก้นบ่อนี่ละ
มีโอกาสจะได้อยู่แต่ว่ามันถึงบ่ได้
อืม นี่ครับบัดนี้เอาเชือกลงไปเนาะกู้เชือกก็ไปติดอีกบัดนี้ประมาณสี่สิบกว่าเมตรครับอยู่ข้างล่างพร้อมตะขอ
เอาขึ้นบ่ได้
เอาขึ้นบ่ได้ทั้งเชือกทั้งท่อตอนนี้ อ๋อ งั้นบ่ได้โป่งค่ายเพิ่นก็ได้บุก็เลยเอ่อนี่นะครับ แต่งขันหามาธูปสิบหกดอกเนาะ บ่ได้วางค่ายเพิ่น เอ่อเทวดา เพิ่นรักษาอยู่แถวนี้เพิ่นก็สิโอ้ซุมนี้คือ บ่เห็นหัวกูเนาะเพิ่นสิว่าจั่งซี้นะก็เลยวางค่ายเพิ่น
เพิ่นคือสิเห็น เพิ่นคือสิเห็นใจอะไรบัดนี้
อืม
บ่ความพยายามสูงเหลือเกินสาม สองมือ
<laughs> เว้าพื้นเจ้าอยู่เด้อนี่ <laughs> เอาครับก็แซวๆเพิ่นเล่นเนาะอืมเทวดาลูกกับเทวดาอยู่แถวนี้เพิ่นก็สิ
สองมือ
อั่นบ่เครียดดอกอืม บ่แม่นคนใจแคบปานนั้นดอก นี่นะครับ ก็ทักทายเพิ่นแซวเพิ่นเล่น มันคิดว่าสิได้อยู่ดอกเนาะบัดนี้ต่อท่อใหม่ก็สิได้น้ำได้รดต้นไม้แล้วครับเพราะว่าเราท่าบ่ไหวแล้ว ต้นไม้ ปลูกไว้หลายอย่างเนาะ กำลังอุดมสมบูรณ์เนาะครับก็ว่าสิหาไก่ป่ามาปล่อย หากระต่าย ดำภูพานมาปล่อยให้มันเป็นแบบ เป็นธรรมชาตินะครับให้มันเขาอาศัยอยู่นี่ต่อไปก็สิ อ่าห้ามบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวนะครับบัดนี้
ส่วนบุคคลส่วนบุคคล
อ่าส่วนบุคคล <laughs> พื้น พื้นที่นี่ก็สิกลายเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะครับมีสัตว์ป่า นกกระรอกกระแตมีแหละเนาะ นกก็เยอะแยะ เมื่อคืนนี้ครับอาทิตย์เราก็ ปืนคนละกระบอกครับอืมย่างอ้อมอยู่ก็บ่เห็นหยังเพราะว่าเพิ่นบ่ให้เดะ เพิ่นดูแลดี ผมก็ ผมก็บ่อยากได้คือกันล่ะอืม <laughs> แต่ว่าย่างมักมักย่างแบบ แบบยังไงอ่ะมันมีความมักอยู่ในตัวอยู่นะในการถือปืนย่างหาส่องนั่นส่องนี่เนาะ ยามมื้อเช้ามาเห็นกระรอกกระแตเต็มนกใหญ่ก็หลาย นกกด นกเขานก นกมะเฮวนกแสกนะครับ อยู่ในป่านี่เยอะแยะเลย แต่ว่ากลางคืนพอย่างส่องนี่บ่เห็นหยังจักอย่างเลยบ่มีสิ่งมีชีวิตเลย อืมเงียบสงเงียบสงัดมาก นี่แหละครับ อืม ต่อไปก็สิหาไก่ป่ากระรอกมาอ่ากระต่ายกระรอกมีแล้วหลายพร้อมกระรอกดอนก็มีอยู่นี่หลายแล่นหยอกกันยามมื้อแลงนะครับมื้อนี้ต้องได้น้ำเนาะไอ้ทิศเนาะ
ได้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 
อืม
มื้อนี้ใจเย็นๆมื้อนี้ถ้ากาวไว้ใจเย็น
อืมกาวก็เอา <laughs>
เอาของแท้มาถ้าของปลอม
เอาของแท้มาทั้งสองกระปุกเนาะเอากาวปลอมทาไปสามเส้นแหมพี่น้องเอ้ยก็แต่แม่นออกแบบมาสีคือกันคักนี่
ท่อน้ำไทยกับท่อน้ำลาวเนาะ
เออ กาวท่อน้ำไทยก็เอามาแต่ว่าอั่นกระป๋องใหญ่แหมบ่ได้ใช้แหมพี่แหมก็ยังไปเอาอั่นกาวปลอมมาทาตั้งสามเส้นเนี่ย อันนี้บ่ได้เปิดเลย
แห่งย่านรุดอีก
อืม
แห่งย่านรุดอีกให้ใส่เก่า
แต่ว่าหม้องข้อสุดท้ายนี่ได้เป็นกับของแท้อยู่ครับนี่ พอดีของปลอมมันเบิดพอดี <laughs> อาสวัสดีครับ ได้น้ำมาเด้อครับพี่น้อง น้ำใสแจ๋วเลยบัดนี้ น้ำแห้งเติบเนาะเบิ่งดูครับพูดนะครับ โอ้ ใสแห้ง ประสบความสำเร็จครับพี่น้อง ใสคักใสแน่ โอ้กินก็ได้นะครับเนี่ย บ่มีคุณบ่มีหยังเลยบัดนี้มื้อนี้ ยอกแค่ว่าเมื่อก่อนนี่น้ำมันแดงอยู่ก็คือมันบ่ได้เปิดตาน้ำนี่เนาะ เอาละครับมื้อนี้ ผู้ใดสนใจงานติดตั้งบาดาลซิ่ง นี่นะครับ สั่งติดตั้งครับ ประธานทีมงานอีสานพาแซ่บ
เดี๋ยว ไปแห้งครับ
สุดยอดเลยครับอืม เอาครับใครสนใจก็ ทัก inbox มานะครับอืมคุยกันได้ราคา ตกลงกันได้กันเองครับราคากันเอง ครับ